ตอนนี้เรากำลังเดินทางมาที่สะพาน Golden Gate Bridge ครับ อยู่ที่ซานฟรานซิสโกครับ ข้างหน้าของเราก็เป็นสะพาน Golden Gate Bridge ครับซึ่งตั้งอยู่ที่ มหานครซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือว่า April twenty-sixth two thousand thirteen ครับ อันนี้เป็นภาพสดๆจาก สะพาน Golden Gate Bridge ซานฟรานซิสโกแคลิฟอร์เนียครับ ท้องฟ้าวันนี้ก็ สดใสดีครับ อากาศที่นี่ก็สดชื่นครับ ที่ซานฟรานซิสโกนี่อากาศจะดีเป็นพิเศษครับ วันนี้อากาศดีก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสะพาน Golden Gate Bridge อย่างมากมายครับ ก็เป็นธรรมดาครับ มหานครซานฟรานซิสโกเป็นเมืองที่มีชื่อเสียงติดอันดับโลกเช่นกันครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆของสะพาน Golden Gate Bridge ครับ สำหรับภาพวิดีโอชุดนี้ บันทึกโดยดร.ส.สินเย็นครับ จากโมเดสโต สหรัฐอเมริกาครับ บันทึกภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือว่า April twenty-sixth two thousand thirteen ครับ